ว้าว สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าของเล่นกันครับ นี่เป็นเจ้าเป็ดใส่ชุดยานอวกาศ ยื้อ ครับเทออกมาแล้ว เปิดสวิตช์ขั้นแรกจะมีแค่ไฟเห็นไหม มีไฟ เปิดขั้นที่สอง อืม อืม <laughs> มันน่ารักดีนะ นี่ตัวนี้ก็เต้นเหมือนกัน เอามาเต้นกันเป็นแก๊งๆดีกว่า เต้นด้วยกัน เต้น เต้นด้วยกัน ว้า เต้นกันเป็นแก๊งเลย อ่ะ อ่ะ ไปดูตัวอื่นบ้างดีกว่า Elephant ไป ชิวเหมือนหมดแรงเลยเจ้าช้างตัวนี้ คอกโคได แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ โอเค เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย